สำหรับ EP 2 นะครับ ผมจะชวนทำแซลมอนราดซอสมะขามนะครับ เราก็จะ ซื้อแซลมอนไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นปลาแซลมอนแช่แข็งของ Big C Happy Price Pro นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปสัก 2 แพ็ค เดี๋ยวเราดูผักสลัดไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นผักสลัดของ VR Face เดี๋ยวเรานำผักสลัดไปตกแต่งจานครับ วันนี้เป็นออร์แกนิกด้วยนะเนี่ย โปรเจกต์ Big C X เชฟขวัญ EP 2 นะครับ วันนี้ผมจะชวนมาทำ ปลาแซลมอนราดซอสมะขามครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ แต่จะบอกเลยว่าหน้าตานี่ว้าวมากๆ ที่สำคัญนะครับ คุณค่าทางอาหารครบเลยนะครับ แซลมอนราดซอสมะขามวันนี้นะครับ นี่ผมใช้แซลมอนของ Big C Happy Price Pro นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแซลมอนนอร์เวย์ อุดมด้วยโอเมก้า 3 นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทอดพริกกันก่อนนะครับ ผมใส่น้ำมันพืชไปครับ ยังไม่ได้จุดเตานะ จากนั้นนะครับผมก็ใส่พริกแห้งลงไปเลยครับ เดี๋ยวกระจายพริกก่อน จะบอกว่าวิธีการนี้นะครับ ผมยังไม่จุดเตา เดี๋ยวเวลาเราจุดเตาเนี่ยความร้อนจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะทำให้พริกกรอบทั้งนอกข้างในแล้วก็กรอบนานนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟเบาๆนะครับ จุดเตานะครับ ใช้ไฟอ่อนเลยครับ อ่อนที่สุดเลยนะครับ และให้ความร้อนค่อยๆขึ้น วิธีเช็คว่าพริกกรอบได้ที่หรือยังให้นำครีมมาเคาะครับ ถ้าผิวข้างนอกของพริกเนี่ยมีความแข็งนะครับ เคาะดังแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้แล้วแต่อันเนี้ยผมเคาะแล้วยังนิ่มอยู่นะ ตัวพริกยังนิ่มอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้ ทอดได้อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมเคาะพริกแล้วพริกมีความแข็งและผิวด้านนอกนะครับ ผมปิดเตาก่อนเลยนะครับ ได้แล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำซอสมะขามกันนะครับ จุดเตาเลยครับ แล้วก็ใช้น้ำมันนิดนึงนะครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะ จากนั้นนะครับก็ใส่หอมแดงซอยลงไป เดี๋ยวเราผัดหอมแดงซอยกับน้ำมันให้หอมก่อนครับ เดี๋ยวผมเพิ่มน้ำมันอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับหอมเรา สีคล้ำแล้วนะครับ สีเข้มแล้ว ผมใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะละลายน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลย ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเคี่ยวจนน้ำซอสมะขามของเรานะครับ มีความเหนียวข้นนะครับ แล้วก็งวดลงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำเรามีความเหนียวข้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพอแค่นี้ เดี๋ยวเราเตรียมย่างแซลมอนกันนะครับ หรือว่าเราใช้วิธีการทอดนะครับ ผมก็จะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้เนยนะครับ เป็นเนยจืดนะครับ ทาให้ทั่วกระทะเลย นำแซลมอนลงย่างนะครับ ลงจี่กระทะเลยนะครับ เราตกแต่งด้วยผักสลัด VR Fresh นะครับ สดอร่อยพร้อมคุณภาพนะครับ เป็นออร์แกนิกด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแซลมอนราดซอสมะขามนะครับ ชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ อร่อยมากๆ รสชาติแบบลงตัวมากๆเลยนะครับ สำหรับแซลมอนที่ผมใช้นะครับ จะเป็นนี่เลยครับ แซลมอนของ Big C Happy Price Pro นะครับ เป็นแซลมอนนอร์เวย์อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 นะครับแล้วก็ผักสลัดนะครับที่ผมนำมาตกแต่งจานนะครับ จะเป็นของ VR Fresh นะครับ สดสะอาดจากธรรมชาตินะครับ ไม่มีสารพิษ 100% แล้ววันนี้นะครับก่อนที่จะไปดูต้นทุนกันนะครับ นี่ผมมีของมาแจกด้วย นี่ อันนี้จะเป็นชุดกระทะของ Besico นะครับ มี 1 รางวัลนะครับ ลุ้นกันง่ายๆเลยนะครับ แค่ซื้อปลาแซลมอนนะครับของ Big C Happy Price Pro นะครับ แล้วนำไปปรุงเป็นเมนูอะไรก็ได้นะ หลังจากที่ปรุงเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปเมนูที่ทำเสร็จแล้ว คู่กับแพคเกจจิ้งของเขานะครับ แล้วก็ไปโพสต์ในคอมเมนต์ โพสต์กิจกรรมของ Big C นะครับ ก็ลุ้นรับกระทะ Besico อันนี้ไปได้ง่ายๆเลยครับ 1 ชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันหน่อยนะครับว่าปลาแซลมอนราดซอสมะขามสูตรนี้เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของแซลมอนราดซอสมะขามกันหน่อยนะครับผมจะคำนวณแบ่งเป็น2ตารางนะครับตารางแรกจะเป็นในส่วนของซอสมะขามกับตารางที่2นะครับจะเป็นปลาแซลมอนราดซอสมะขามนะครับมาดูตารางแรกนะครับ วัตถุดิบที่เราใช้จะมีหอมแดงของ VR Fresh นะครับอันนี้ซอยนะ มีน้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวพริกจินดาแห้ง หอมเจียวนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับหลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับสูตรนี้ทำได้ซอส น้ำหนัก237กรัมครับใช้เงินลงทุน33บาท17สตางค์ครับ มาดูอีกตารางหนึ่งเป็นตารางแซลมอนราดซอสมะขามนะครับวัตถุดิบหลักของเรานะครับจะเป็นปลาแซลมอนหั่นชิ้นของ Big C Happy Price Pro นะครับมีเนยจืดนะครับซอสมะขามที่เราคำนวณเมื่อตารางที่แล้วนะครับแล้วจะมีผักสลัดของ VR Fresh แล้วก็ขนมปังโฮลวีต VR Fresh นะครับหลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับต้นทุนต่อจานอยู่ที่99บาท55สตางค์มาดูราคาขายนะครับในกรณีที่เราทำขายนะสมมุติว่าขายในร้านอาหารประเภท fast casual นะครับ ต้นทุนของอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30-35% ของราคาขายสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่284บาท44สตางค์นะครับ อย่างเวลาเราตั้งราคาขายนะครับผมคิดว่าสัก230ถึง280นะครับราคาอยู่ที่ประมาณนี้สมมุติผมขายราคา230เราจะได้กำไรอยู่ที่จานละ130บาท45สตางค์ เราจะขายสัก250ก็ได้นะครับ ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ150บาท45สตางค์ สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับวัตถุดิบ สำคัญนะครับที่ทำให้เมนูนี้อร่อยนะครับก็คือปลาแซลมอนนะครับ ที่วันนี้เราเลือกใช้ปลาแซลมอนของ Big C Happy Price Pro เนี่ยเพราะว่าปลาแซลมอน Big C Happy Price Pro เป็นปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะครับอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 นะครับสดสะอาดอร่อยมากๆลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ